สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์นะฮะติวานนท์45นะครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยนะครับราคาถูกคัดสรรไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะฮะลูกค้าเก่าก็จะทราบนะว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะลูกค้าเราได้รถมาสภาพแบบไหนนะฮะ ล้างสีดูดฝุ่นนะครับเอามารีวิวภาพสดๆให้ลูกค้าได้รับชมนะฮะที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับลูกค้าทุกท่านนะฮะตำหนิมีตรงไหนนะครับเราแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะฮะ เอาใจสายรถ SUV รถที่วิ่งดีๆอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะลูกค้า Mazda CX-9 นะฮะรถคันนี้นำเข้ามาขายในไทยนะฮะนำเข้ามาทั้งคันนะฮะไม่ได้ประกอบบ้านเรานะลูกค้าประกอบจากเมืองนอกมานะฮะแล้วที่สำคัญนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะฮะ เป็นรถเหมาะสำหรับเอาไว้วิ่งทำงานหรือวิ่งต่างจังหวัดนะฮะลูกค้าวัตถุประสงค์เลยนะเพราะว่าเรื่องของบอดี้รถต่างๆนะฮะสมรรถนะในการขับขี่นะฮะเป็นรถ SUV ที่คันใหญ่มากที่สุดแล้วในตระกูล Mazda นะลูกค้านะฮะเป็นตระกูล Mazda นะครับแล้วเป็นเครื่องยนต์ V6 นะฮะ 3,700 ซีซีนะครับ270 กว่าแรงม้านะให้กำลังอัดที่สูงมากๆนะลูกค้านะฮะดังนั้นรถคันนี้ถ้าถามผมนะฮะเหมาะสำหรับเอาวิ่งไกลนะลูกค้าเอาไว้วิ่งทำงานจริงๆนะจริงๆเอาไว้วิ่งในกรุงเทพหรือเอาไว้วิ่งใกล้ก็ได้นะฮะแต่ถ้าวิ่งไกลเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะเดี๋ยวนี้ไปชมกันนะครับกับ SUV รถสเปคดีๆอีกหนึ่งคันนะฮะกับ Mazda CX-9 นะฮะลูกค้ารถคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะเครื่องยนต์ V6 นะฮะ 3,700 ซีซีนะลูกค้าติดตั้งเชื้อเพลิงให้ 2 ระบบเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินบวกแก๊ส LPG นะลูกค้ารถคันนี้เป็นรถนำเข้ามาทั้งคันนะฮะนำเข้ามาทั้งคันในบ้านในเมืองไทยนี่มีไม่กี่คันนะลูกค้าแล้วเป็นรถที่ขับดีมากๆนะของอีกหนึ่งรุ่นของ Mazda นะฮะลูกค้าออปชั่นมาเต็มเลยนะฮะ Auto Airbag ABS นะฮะมีสลูปหลังคาให้พร้อมรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับลูกค้าแก้มหน้าแก้มข้างนะฮะประตูทั้ง4ด้านนะฮะคานล่างคานบนนะฮะฝากระโปรงหน้าท้ายนะฮะรวมถึงไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงาน 100% นะลูกค้ากิฟล็อกต่างๆนะฮะเนียนกริปเลยนะฮะองศาไฟนะฮะแก้มฝากระโปรงเข้ามุมหมดเลยนะลูกค้านะฮะไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะฮะได้เป็นสีขาวมุกเดิมโรงงานทั้งคันนะฮะได้เป็นสีขาวมุกเดิมโรงงานทั้งคันนะลูกค้านะชุดงานโป่งซุ้มล้อนะฮะชุดงานทูโทนนะฮะเนียนกริปเลยนะฮะไม่เคยแกะนะฮะพลาสติกซุ้มล้อด้านในอยู่ครบแม็ก เป็นแม็กเดิมนะฮะหล่อมากๆนะได้เป็นแม็กนะฮะได้เป็นยางใหม่ด้วยนะฮะยางเป็นปลายปี 2021 ยางของแม็กซิสดอกยังหนาๆเลยนะลูกค้าดอกยังหนาๆเลยฮะยางแม็กเป็นขอบ 20 นะฮะ20 นิ้วนะฮะเหมาะกับรถมากๆจัดทรงลงล้อแบบพอดิบพอดีเลยนะลูกค้านะฮะแก้มต่างๆนะฮะแก้มประตูนะฮะเข้ามุมหมดนะ ประตูไม่เคยแกะนะฮะประตูไม่เคยแกะนะฮะชุดงาน two-tone นะครับชายล่างนะฮะชุดกันกระแทกไม่มีรอยเลยนะครับลูกค้าสังเกตดูนะบางคันผมได้มาในรอยเต็มเลยนะเพราะว่าเวลาเราเปิดประตูเนี่ยลูกค้าขอโทษนะครับเดี๋ยวผมปลดล็อกก่อน นะฮะกุญแจเป็นกุญแจเดิมนะฮะรีโมทเดิมโรงงานนะครับ รีโมทเดิมโรงงานนะฮะ เวลาเราเปิดประตูเนี่ยลูกค้าพวกนี้มันจะโดนเสาโดนอะไรก่อนฮะอันนี้ไม่มีรอยเลยนะ เนียนกริบเลยนะฮะไม่มีรอยเลยนะฮะ องศาประตูกลางนะฮะชายบนถึงล่างนะฮะเนียนกริบเลยนะฮะ นะยางกันฝุ่นกันเสียงข้างในยังอยู่นะ ยางข้างในยังอยู่ครบนะลูกค้าทุกคลิปเหมือนที่ผมแจ้งไปนะฮะผมจะพาลูกค้ามาดูตรงนี้ คิ้วประตูคิ้วกระจกเห็นไหมฮะมันจะมียางชั้น2ด้านในนะฮะยังอยู่ครบนะฮะไม่มีแตกไม่มีลอกนะฮะเพราะว่าดังนั้นนะฮะรถคันนี้จอดในร่มแน่นอนนะฮะลูกค้าสังเกตแผงจิ้งหรีดนะชิดกระจกเลยนะฮะชิดกระจกนะฮะขอบกระจกนะฮะขอบกระจกชายบนนะฮะชุดงาน หลังคานะฮะงานหลังคาชุดขอบยางสลูปนะฮะ ยังไม่มีแตกไม่มีเปื่อยนะลูกค้าเนียนมากนะครับเนียนกริบเลยนะฮะ เนียนมากๆนะแล้วรถคันนี้นะฮะ ตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าแน่นอนนะถ้าลูกค้าหารถที่ใช้เอาเป็น SUV 7 ที่นั่งเนาะแล้วเอาไว้ใช้ในครอบครัวจะเอาไว้วิ่งใกล้หรือวิ่งไกลนะฮะคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะลูกค้าแล้วซื้อห้างใหม่นี้หลายล้านมากๆเลยนะผมเพราะว่าเป็นรถนำเข้ามาทั้งคันนะฮะมือ2วันนี้นะ ลูกค้าจับต้องได้แน่นอนแล้วนะฮะเพราะผมจะขายแบบถูกแบบถล่มทลายเลยนะเอาแค่นี้พอนะฮะรถเป็น Mazda CX-9 นะฮะเป็นรุ่นท็อปสุดนะมีหลังคาสลูปนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้าเป็น SUV 7 ที่นั่งนำเข้ามาทั้งคันนะฮะออกห้างใหม่หลายล้านนะเอามือ2แค่นี้พอ 395,000 บาทรถเป็นปี 2010 นะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ท่วมยอดแน่นอนนะฮะไม่ต้องดาวแม้แต่บาทเดียวซื้อสดต่างจังหวัดผมลดให้นิดนึงไม่เยอะและที่สำคัญมากกว่านั้นนะฮะผมส่งให้ฟรีถึงที่บ้านนะลูกค้าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะฮะแล้วเรื่องของเหลวเรื่องเล่มทะเบียนผมโอนให้ฟรีทุกคันที่สำคัญของเหลวเราถ่ายให้ใหม่เริ่มต้นจากเราเลยนะฮะเริ่มต้นจากเราใหม่ทั้งหมดนะลูกค้านะฮะ คลิปนะ แล้วผมลองขับดูคือขับดีมากนะผมว่าขับดีกว่า Fortuner ละกันอะถ้าถามผมนะ ผมให้อารมณ์แบบนี้เลยดีกว่านะฮะเพราะว่าระบบช่วงล่างหรือว่าระบบการ balance รถนะฮะเขาทำมาดีมากเลยนะทำมาดีมากนะฮะ ชุดงานโป่งล้อด้านหลังนะฮะแม็กไร้ตำหนิเลยนะฮะพลาสติกซุ้มล้อด้านหลังอยู่ครบหมดนะฮะลูกค้า นะฮะกิ๊บล็อกแก้มเข้ามุมหมดนะฮะไม่เคยแกะนะฮะไฟท้ายไม่มีด่างนะครับไฟท้ายยังใสนะฮะชายล่างเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ LED เรียบร้อยแล้วนะฮะชุดงานโลโก้ต่างๆนะฮะคิ้วฝากระโปรงท้ายโลโก้ Mazda นะครับโลโก้ CX-9 ยังคมนะฮะลูกค้า นะฮะอันนี้อยากโปรโมทป้ายที่เต็นท์นิดนึงนะจริงๆรถป้ายทะเบียนปกตินะฮะป้ายทะเบียนบ้านเรานะฮะพอดีผมสั่งทำป้ายใหม่ๆก็เลยอยากมาติดโชว์นิดนึงนะฮะ นะฮะเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ parking สี่ดวงอยู่ครบทุกดวงนะฮะชุดงาน two-tone ต่างๆนะฮะไฟทับทิมไม่มีด่างเลยนะท่อเป็นปลายสแตนเลสคู่นะฮะเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ V6 นะฮะให้กำลังแรงม้า 270 กว่าแรงม้านะฮะท่อถึงออกมาเป็นคู่นะฮะเดี๋ยวให้กล้องซูมดูด้านล่างเลยนะฮะด้านล่างจะเป็นชุดถังแก๊ส LPG นะครับ นะฮะชุดงานคานต่างๆไม่มีสนิมนะฮะไม่มีผุนะลูกค้ามีกล้องถอยหลังให้2ตัวนะฮะกล้องถอยหลังให้2ตัวนะครับ นะเซ็นเซอร์รอบทิศทางนะลูกค้า option มาเต็มเลยนะกิ๊บล็อกแก้มต่างๆเข้ามุมหมดนะฮะเพราะฝาท้ายไม่เคยแกะนะกระจกเป็นกระจกเดิมนะลูกค้านะฮะกิ๊บล็อกด้านหลังซ้ายนะฮะเข้ามุมหมดนะครับชุดงานฝาถังน้ำมันไม่เคยถอดเหมือนกันนะฮะชุดงานโป่งซุ้มล้อนะฮะกริปเลยนะประตูเนียนกริปนะฮะ แม็กด้านหลังซ้ายก็ยังใหม่นะฮะยางใหม่ทุกเส้นนะฮะลูกค้านะฮะยางใหม่ทุกเส้นนะครับ ชุดงาน two-tone ต่างๆใช้ลากนะฮะตะเข็บเข้ามุมหมดนะฮะประตูไม่เคยแกะสักด้านเลยนะฮะประตูทุกด้านอยู่ครบนะฮะสีไม่มีตำหนิเลยนะ คิ้วยางนะครับประตูสีด้านสวยหมดนะครับ ใหม่ทุกด้านนะครับ นะฮะองศาประตูกลางนะฮะด้านซ้ายนะฮะเข้ามุมหมดนะครับ นะฮะสีภายนอกผมตีไป 95% บวกนะครับลูกค้าตีไป 95% บวกนะฮะแก้มประตูหน้าต่างๆนะฮะชุดงานโป่งซุ้มล้อพลาสติกซุ้มล้อด้านในอยู่ครบแม็กหล่อมากนะครับ กริปยางใหม่ทุกล้อนะฮะ ซื้อไปจบๆเลยนะลูกค้าสเปคนี้นะฮะ ได้เป็นสีขาวมุกด้วยหายากด้วยนะครับปกติมีได้เป็นสีอื่นนะฮะ แล้วบ้านเรานะฮะขับดีมากนะครับขับดีมากๆนะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนเป็นไมล์วีเชนแล้วนะฮะมีตัดหมอกโรงงานให้นะฮะชุดกระจังหน้ารังผึ้งต่างๆไม่มีแตกแม้แต่ซี่เดียวนะฮะ โลโก้มาสด้าต่างๆนะฮะชุดงานกระจังหน้ายังคมยังสดนะฮะ ฝากระโปรงไร้ตำหนินะฮะอาจจะมีรอยบ้างนะเนี่ยฮะถ้ากล้องซูมดูใกล้ๆนะครับรอยหินเป็นจุดเล็กๆนะฮะ ผมไม่ได้ทำสีให้นะผมปล่อยธรรมชาตินะฮะเสียดายสีเดิมโรงงานนะฮะรอยพวกนี้ถ้าไม่มองระยะแบบ10เซนติเมตรคือมองไม่เห็นแน่นอนครับยืนมองสัก30เซน50เซนมองไม่เห็นนะฮะรอยจุดเล็กมากนะฮะ เซ็นเซอร์หน้าอยู่ครบทุกดวงนะครับทุกจุดนะลูกค้าเดี๋ยวผมพาไปชมภายในแบบชัดๆเลยนะเดี๋ยวพาไปชมภายในแบบชัดๆไม่ซื้อไม่เป็นไรนะลูกค้าอย่างน้อยได้มาอัปเดตวงการรถยนต์นะฮะว่า Mazda มี CX-9 ด้วยนะฮะลูกค้าบางท่านไม่ทราบคิดว่ามีแต่ CX-3 CX-5 นะฮะ ว่า CX-9 มาได้ยังไงนะฮะ CX-9 ไม่ได้ผลิตในบ้านเรานะลูกค้าเป็นรถนำเข้ามาทั้งคันนะฮะ เอาไว้ตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าเอาไว้สำหรับลูกค้าที่ต้องการเป็นคนที่ขับรถไกลๆนะฮะไม่แสนต้นๆเองนะฮะน้อยมากครับ นะฮะออปชั่นมาเต็มเลยนะฮะ auto airbag ABS multifunction พวงมาลัย cruise control ระบบล็อกความเร็วขับขี่อัตโนมัติพร้อมเซ็นเซอร์หน้านะฮะเปิดปิดหน้าเปิดปิดไฟหน้าและปัดน้ำฝนอัตโนมัติที่สำคัญนะฮะ เป็นหลังคาสลูปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เปิดปิดไฟนะฮะ ไฟนะครับอันนี้จะเป็นหลังคานะฮะผมเปิดให้ดูนะฮะเป็นหลังคาสลูปแล้วทำงานหมดนะลูกค้าทำงานได้หมดนะครับ นะใช้งานได้หมดนะฮะเบาะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดนะฮะถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมดอยู่4ลูกนะครับมีหน้า2ที่เบาะอีก2นะฮะเบาะอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะฮะเดี๋ยวผมฟอกขัดให้ใหม่นะครับ อาจจะมีรอยเปื้อนบ้างนะครับเล็กน้อยนอกนั้นทรงเบาะยังสวยพวงมาลัยไม่มีด่างไม่มีลอกนะฮะเดี๋ยวให้กล้องซูมไปดูตรงคอนโซลกลางนะฮะชุดลูกค้าสังเกตดูนะฮะชุดปุ่มปรับช่องแอร์ไม่มีแตกหลุดหายนะชุดปุ่มปรับเครื่องเล่นนะฮะเดิมๆหมดนะฮะไม่มีหลุดไม่มีลอกนะฮะปุ่มปรับแอร์นะครับไม่มีลอกแม้แต่ตัวเดียวนะฮะชุดงานหัวเกียร์เก๊คอนโซลกลางยังสวยกริบนะฮะ ยังสวยกริบนะฮะ ใหม่สภาพดูดีเลยนะฮะสภาพกริบมากเดี๋ยวให้ดูพรมพื้นเลยนะฮะ พรมพื้นใหม่มากครับนี่ให้ดูนะฮะใหม่มากจริงๆนะ อยากจะดึงออกหมดมากเลยเดี๋ยวดึงออกหมดดีกว่านะฮะ ผมได้มาแบบนี้เลยนะฮะใหม่กริบเลยนะลูกค้า นะฮะพวกยางกันฝุ่นกันเสียงนะฮะไม่มีแตกฉีกขาดแม้แต่อันเดียวนะฮะตะเข็บชายพื้นต่างๆเข้ามุมหมดอาจจะมีรอยเปื้อนเดี๋ยวขัดให้นะครับ เดี๋ยวขัดให้นะลูกค้าชุดงานแผงประตูนะครับลำโพงเป็นของบอสนะฮะ นะลำโพงนะฮะชุดงานแผงประตูต่างๆดูดีนะฮะมือเปิดประตูชุดงานโครเมียมยังสดยังใสนะฮะไม่มีลอกนะครับชุดงาน two-tone ลายไม้ต่างๆ Kevlar ต่างๆยังดูดีนะฮะหนังตะเข็บได้เนี่ยเนียนกริบเลยนะรอยเย็บต่างๆนะฮะ นะครับ ผมว่ารถหรูนะข้างในนะข้างในดูดีนะลูกค้าตะเข็บประตูเดิมหมดนะฮะน็อตไม่เคยแกะนะฮะ น็อตประตูไม่เคยแกะแม้แต่ด้านเดียวนะครับ มาสภาพยังไงดีดูดีสภาพอย่างนั้นเลยนะลูกค้าเบาะหลังนี่แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานนะฮะเบาะหลังใหม่มากครับ เบาะหลังใหม่กริบเลยนะลูกค้าและที่สำคัญนะครับได้ชุดแอร์หลังเป็นดิจิตอลแล้วนะฮะปรับแอร์แยกนะฮะไม่ต้องยุ่งกับข้างหน้าเลยนะครับปรับแอร์แยกไปเลยนะฮะลูกค้านะฮะ จะใช้งานต่างๆนะฮะไม่ต้องไปพึ่งแอร์ข้างหน้านะครับมีแอร์ข้างหลังให้นะฮะ นะครับหล่อมากๆนะครับกริบเลยนะฮะ เบาะหลังนี่คือไร้ตำหนิก็ว่าได้นะฮะชุดงานพรมพื้นต่างๆงานฝ้าหลังคาสะอาดมากชุดงานแผงประตูนะฮะตะเข็บได้ยังเนียนกริบเลยนะมือเปิดประตูนะฮะไร้รอยลอกไร้ตำหนินะฮะใหม่มากครับ ใหม่กริบเลยนะฮะ <coughs> เดี๋ยวผมให้ดูด้านท้ายครับลูกค้า เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายนะ สังเกตดูนะฮะ ไม่เคยแกะนะฮะฝาท้ายเดิมๆนะลูกค้าน็อตไม่เคยถูกประแจเลยนะฮะ น็อตไม่เคยถูกประแจตะเข็บเดิมทุกจุดนะครับ อาจจะมีรอยเปื้อนบ้างเดี๋ยวผมล้างผมฟอกให้ใหม่นะลูกค้านะฮะตะเข็บแก้มเดิมนะฮะคิ้วยางตะเข็บชายท้ายเดิมหมดฮะยางนี้ไม่มีแตกนะกันฝุ่นกันเสียงนี่ยังดูดีนะครับไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดแม้แต่นิดเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นที่เก็บของด้านหลังนะฮะจริงๆแผ่นนี้ไม่มีให้นะนี่เป็นแผ่นเสริมมาติดแยกนะฮะจริงๆจะเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะฮะใหม่มากนะไม่มีรอยเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นที่เก็บของนะลูกค้าบล็อกเครื่องมือต่างๆยังอยู่ครบนะฮะยังอยู่ครบนะฮะ นะครับสภาพมาค่อนข้างที่จะดูดีมากๆนะฮะตะเข็บฝาท้ายนะฮะเดิมโรงงานหมดนะฮะหนังนี่ไม่มีร่อนไม่มีแตกเลยนะฮะ หนังไม่มีร่อนไม่มีแตกนะครับประตูเป็นไฟฟ้านะครับ ปิดเองได้นะฮะ มาสภาพกริปเลยนะลูกค้ามากริปมากนะฮะ ประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ ไร้ตำหนิเช่นกันนะฮะลูกค้า นะชุดมือเปิดประตูนะครับ ชุดงานตัดลายสีต่างๆนะฮะคมกริบเลยนะฮะ แค่ว่ามีรอยเปื้อนเนี่ยเด็กล้างไม่ดีนะ เด็กยังล้างไม่สะอาดเลยนะฮะผมเอามารีวิวก่อนนะครับลูกค้า นะเดี๋ยวล้างฟอกให้ใหม่นะครับ ยิ่งเบาะแถว3เนี่ยให้กล้องซูมเบาะแถว3นะฮะเบาะแถว3นี่คือไร้ตำหนิเลยนะ ไม่มีรอยใช้งานเลยฮะลูกค้าแทบจะไม่มีรอยใช้งานนะฮะใหม่มากครับเบาะแถว3นะฮะ แล้ว CX9 นี่คือรถคันใหญ่นะลูกค้าไม่คันเล็กนะ ถ้าลูกค้าบอกว่าจะหารถเล็กๆใช้รุ่นนี้ไม่เหมาะนะฮะรุ่นนี้ SUV คันใหญ่สุดแล้วนะฮะเหมาะสำหรับรถ VIP ลูกค้าที่ใช้ลุยๆเลยนะฮะ อันนี้ผมต้องขอแจ้งตรงๆเลยนะฮะ ต้องขอแจ้งตรงๆนะลูกค้านะฮะแผงประตูต่างๆนะฮะไร้ตำหนินะฮะมือเปิดประตูชุดงานตัด two-tone งานตัด Kevlar ต่างๆดูดีทั้งหมดนะฮะไร้ตำหนินะฮะ ชุดงานคอนโซลนะครับคอนโซลต่างๆเบาะนะฮะไร้ตำหนินะครับ สวยมากนะครับ กริปเลยนะลูกค้าปุ่มปรับช่องแอร์ต่างๆนะฮะไม่มีแตกไม่มีหลุดหายนะครับ ปีกเบาะทรงยังสวยนะครับ มาสภาพที่จะค่อนข้างที่จะดูดีมากๆเลยนะฮะ กริปเลยนะลูกค้าสภาพดูดีนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ชมนะฮะเดี๋ยวลองสตาร์ทคือต้องแจ้งลูกค้าอย่างนี้ครับว่า CX9 เนี่ยผมต้องขอแจ้งตรงๆเลยนะฮะ CX9 เนี่ยเหมาะสำหรับลูกค้าที่เอาไว้ใช้งานที่ลุยจริงๆนะฮะถ้าลูกค้าที่ต้องการหาที่เป็นรถเล็กหรือ SUV เอาไว้วิ่งในเมืองไม่เหมาะนะลูกค้าเพราะว่า CX9 เนี่ย วัตถุประสงค์ของรถของ Mazda ที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาต้องการให้ลูกค้าเอาไว้วิ่งโดยตรงเลยนะฮะเอาไว้วิ่งต่างจังหวัดหรือวิ่งทางไกลหรือเอาวิ่งใกล้ก็ได้นะฮะแต่ต้องเหมาะสำหรับรถที่ใช้งานจริงๆนะฮะเพราะว่าบอดี้โครงสร้างเขาออกมาทำออกมาคันใหญ่นะฮะไม่เหมาะสำหรับเป็นอีโก้คาร์คันเล็กๆนะฮะไม่เหมือนกันนะฮะดังนั้นลูกค้าที่ซื้อ CX9 ถ้าลูกค้าที่ชอบสายลุยหรือว่าสายเอาไว้ใช้ทำงานอยู่แล้วเอาไว้วิ่งต่างจังหวัดอยู่แล้วหรือจะไปใช้ในครอบครัวนะฮะตอบโจทย์แน่นอนไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทนะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์ บึ้มเดียวติดนะฮะแล้วเครื่องเงียบมากครับขนาดเป็นเครื่อง V6 เครื่อง6สูบนะลูกค้าให้กำลังแรงม้าอยู่200กว่าแรงม้าแรงมากนะแต่นี่หน้าลอยเลยนะฮะ เครื่องเงียบมากครับ นั่งในรถนี่แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะ ได้เป็นเครื่องเดิมนะลูกค้า พวกชุดงานพลาสติกไม่มีกรอบแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะเดิมๆหมดเลยนะฮะน้ำมันเครื่องไม่มีหยดไม่มีซึมนะฮะ ห้องเครื่องดูดีนะฮะยางกันฝุ่นกันเสียงแก้มข้างนะฮะพลาสติกอยู่ครบหมดเลยนะฮะ ไม่มีแตกไม่มีหลุดหายนะฮะน้ำไม่เคยแห้งนะลูกค้าน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะฮะตะเข็บข้างแผ่นกันความร้อนเดิมนะฮะตะเข็บใช้หน้ากันฝุ่นกันเสียงนะฮะฝากระโปรงอยู่ครบหมดนะฮะน็อตไม่เคยแกะนะฮะ ชุดงานแก้มข้างเดิมหมดนะครับลูกค้าคันหน้าก็เดิมนะฮะ ซื้อไปคือสุดแล้วนะครับ CX9 นะฮะแล้วราคานี้สุดคุ้มนะลูกค้าเพราะว่าปกติตอนนี้ราคาท้องตลาดอ่ะถ้าเป็น CX9 ปี 2010 นะถ้าเป็นสเปคนี้นะถ้าเป็นตัวท็อปที่มีสลูปหลังคานะบ้านเราขายอยู่40 ปลาย 40 กลางๆ 40 ปลายแน่นอนนะเช็คราคาได้ครับถึง 500,000 กว่านะผมขายแค่นี้เพราะเราเน้นกำไรน้อยเราอยากให้ลูกค้าได้เอารถไปใช้จริงๆนะฮะรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนถ้าลูกค้าหารถใช้งานอยู่นะฮะขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะขอบคุณครับ